มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกะลาเคลื่อนไหวแตกหัก ลบรูปของเมียหลวงทิ้งหมด ชัดเจนว่าอยู่ข้างใคร ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจที่ใช้ชื่อว่าทนายเมียหลวงโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ได้โพสต์ ระบุข้อความว่าคดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะว่าตัวคู่กรณีไม่มาโจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวเป็นการกล่าวอ้างลอยๆ โจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้ จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป เปิดหลักฐานกันให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสิน แพงที่ไม่ต้องพยายาม ล่าสุดนะคะ เพจข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาโพสต์ ระบุข้อความว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มกะลา ลบทิ้งรูปเมียฝั่งแม่จูนรีโพสต์ อย่าสำคัญตัวเองผิด เจอกัน รายงานต่อว่าตั้งแต่เกิดเรื่องพี่หนุ่มพี่จูน ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลย เจอหน้ากันที ทักไลน์คุยกันแต่เรื่องหย่า คุยแต่เรื่องของลูกเท่านั้น เจอกันถามกัน จะมาหาลูกหรอก็อืมพยักหน้า แล้วก็แยกย้ายกัน แม่จูนไปทำงาน พี่หนุ่มมาหาลูก มันเกินไป สองถึงสาม เดือนเจอกันไม่กี่ครั้ง เจอกันก็แค่พยักหน้า อืมอืม หนุ่มกะลาเคลื่อนไหวแตกหัก ลบรูปเมียหลวงทิ้งหมด ชัดเจนว่าอยู่ข้างใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ